เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนายซีโซเช่นเคยนะผมโอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน map ป้องกันความตายนะผมก็คือจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นซอมบี้แล้วก็ฝั่งหนึ่งที่เป็นมนุษย์นะครับผมโดยฝั่งมนุษย์จะใช้ปืนนะครับผมในการต่อสู้กับซอมบี้นะจ๊ะแล้วก็คำอธิบายนะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แบบทีมงานที่ผู้เล่นแบ่งออกเป็น2ทีมก็คือเป็นผู้เล่นเหมือนที่ผมแล้วก็ปุ่มนะครับผม E คว้าอาวุธเสริม O K Q เลือกประเภทซอมบี้ตัวยืดเอียง E ร้านค้าน่าจะจำได้นะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอ้ my god ทำไมฉันเข้ามาแล้วมันมืดแบบนี้แล้ว อ้าวแล้วทำไมมันไม่หันหน้ามาวะโอ้โหโอเคเสียงก็มาปกติแล้วตอนนี้ก็คือเราเป็นซอมบี้อยู่นะจ๊ะแล้วก็มันมองเห็นคนอยู่ในนี้เลยเหรอ my god แล้วมันมองเห็นเลยเหรอ ฟันได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยโดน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 ด้วยเว้ยโดนด้วย อุ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม ฟันทะลุกำแพงมาเลย มันทะลุได้หรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะทะลุได้แหละผมว่านะ มันเข้าได้แล้วเข้าได้เข้ายังไม่ได้ เข้าได้แล้วมึงตายสัตว์ จะฆ่าพวกมึงกูจะไม่เอาไว้ ตุยตุยไปหนึ่งเฮ้ยแล้วมึงอันนี้มึงทำอะไรกันวะเนี่ยอ้าวพวกเดียวกันมึงขึ้นไปทำอะไรอ่ะมึงติดบั๊กเหรอโอ้โหแล้วเข้าฝั่งนี้ดีกว่าในบ้านหลังนี้หมดแล้วอ่ะทุกคนมันมีแต่ชั้นใต้ดินอ่ะชั้นใต้ดินลงทางไหนวะเนี่ยเอ้าโอ้โหแล้วประตูมาติดบั๊กอะไรตรงนี้ ชั้นใต้ดินมันลงฝั่งไหนวะ ขอดูหน่อยเนี่ยมันเหลืออยู่ 2-3 คนอ่ะด้านล่างอ่ะชั้นใต้ดินนะทุกคน อ๋อก็คือผมต้องฟันนะเนี่ย มันนั่งได้ไหมวะโอ้ ออกอันนี้ลบทีละ35แล้วกูต้องฟันถึงขนาดไหนวะเนี่ย มันค่อยจะเข้าไปได้ โอ้ my god สมองเรามีอยู่1เลือดเรามีอยู่100เท่าไหร่116ตอนนี้นะครับผมแล้วมันไม่มีคน ไม่ทางลงมันอยู่ตรงไหนวะตรงอ๋อแล้วกูก็ไปตีตรงนู้นตั้งนาน นะครับผมเดี๋ยวเราต้องช่วย กันเอาตรงนี้ช่วยกันเอาตรงนี้ก่อน นะครับผม แล้วเสียงอะไรปึ๊กปักปึ๊กปักเต็มไปหมดอะไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรอะทุกคน เราก็ต้อง ทำไปนะครับผม กดไป โอ้โหกระตุกอยู่นะครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเลือดเหลือแค่600แล้วทุกคนช่วยกัน500แล้ว อุ้ย อ๋อแล้วผมโดนยิงเหรอ ตอนนี้เราเป็นใครวะเนี่ยเรามีแต้มอยู่25แต้มเหรอเราได้ซื้อ MK11 เหรอ ซื้อแล้วก็ ซื้อกระสุนมาด้วยหนึ่งกล่องนะครับผมตอนนี้กระสุนเรามีเท่าไหร่วะ ถ้าเราซื้อกระสุนเพิ่มมากด B ซื้อกระสุนเนาะ โอเคกระสุนผมเยอะไว้ ซื้อมาหมดแล้วเราก็ต้องไปนะครับผมเลข2ถือค้อนแล้วเราก็จะ เราจะอยู่บริเวณตรงไหนดี ไปรุ่นตรงที่เราสามารถเก็บแต้มเก็บอะไรได้เยอะนะผม กด E ขณะเก็บของเพื่อรับอุปกรณ์เสริมเหรอกด E เหรอ อ๋อนี่ไง เฮ้ยนี่เข้าไม่ได้ แล้วก็กด X อ๋อ นะครับผม ตรงนี้เข้าได้เว้ยอยู่ร้านนี้แล้วกันนะครับผมกดอะไรหมุนวะเอาเฮียแล้วมันหมุนยังไงวะเนี่ย เอามาปิดดิพ่อหนุ่ม เอามาปิดเอามาปิด เอามาปิดแล้วเสียงอะไรวะอย่างหลอนเลยทุกคนโอเค หวังว่า เฮ้ยกูกดผิด ยังไม่ชินน่ะโอเคมีอะไรเอาออกมาให้หมดตู้นี้เอาไม่ได้ว่ะ ไออะไรเอาได้บ้างวะ อันนี้เอาได้เว้ยเอาไปวางไว้ให้หมดแล้วก็มันมาแล้วคนเฮ้ยมึงไปทุบอะไรอ่ะมันหมุนยังไงวะทุกคนกด X เหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ปืนอย่างดีดอะ ปืนอย่างดีดอะทุกคน โอ้โหมันมีปืนที่รัวกว่านี้ไหมวะ โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องเอา กรไปเสริมก่อนทุกคนเดี๋ยวมันเข้ามาได้นะครับผม โอเคไม่เชื่อ อย่าเข้ามา ขออนุญาตยิงหน่อย โอ้ยมึงอย่าบังกูดิเพื่อนโอ้ my god เพื่อนบังอ่ะต้องทำไงอ่ะเอาไปเอาออกไปนะครับผม เฮ้ยมันมีตัวเข้ามาแล้ว อุ้ย มันมีตัวเข้ามาแล้ว โอ้ my god โอ้ my god มันมีตัวเข้ามาได้ไงวะเนี่ย กด B กด B ซื้อขอมี64แต้มใช่ปะเอาอะไรดีวะ เอาอะไรดีวะ คืนนี้ก่อนแล้วกัน ลุยไปพ่อหนุ่มเฮียโครงกระดูกโครงกระดูก โอ้ my god เราก็ต้องอัดกันอยู่ในห้องนี้อ่ะ อย่าออกไป เอาค้อนมาปิดหน่อยหนึ่งคน เอาไปปิดเอาไปปิดเอาไปปิด เดี๋ยวผมดูไว้ให้เดี๋ยวผมดูไว้ให้เฮ้ยแล้วใครออกไปข้างนอกวะนั่นอ่ะยิงช่วยเขาหน่อยยิงช่วยเขาหน่อย โดน MK พี่พ่อหนุ่ม เฮ้ยมันเข้ามาได้ เล็ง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 ตรงนี้รอเลยซื้อกระสุนซื้อกระสุน <gasps> โอ้ ยิงยิงยิงเอาดิ เราต้องปิดเว้ย โอ้โหมันพังกันหมดแล้วนี่ว่า อุ้ยโอ้กระสุนหมด โอ้ my god แล้วมันเยอะเกินแล้วเราใส่ห้องไว้ไม่ดีอะทุกคน คือแบบมันเยอะเกินอะคนน่าจะหมดแล้วนะครับผมโอเครอบนี้ก็ยังถือว่าดีที่เรา เป็นช่างก่อสร้างเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ โอ้กระสุนไม่มีแต่ผมก็ว่าอยู่ทำไมซื้อไม่ได้นะครับผม เอาสิ่งที่สำคัญไปนะพ่อหนุ่มนะ เอาไปเอาไปนะเอาไปแล้วคือพวกเองจะพากันอยู่ห้องไหนวะประเด็นตอนนี้คือวิ่งตามกันอยู่ว่าจะอยู่ห้องไหนอยู่ห้องนี้ดีกว่าเว้ยแล้วมันกดหมุนยังไงวะมันกดหมุนยังไงอะ อะไรเอาได้บ้างวะเก้าอี้นี่แหละน่าจะเอาได้ เอาได้หรือเปล่าวะ โซฟา เข้ามาข้างในพ่อหนุ่ม เราต้องมาช่วยกันบริเวณตรงนี้นะ อันนี้เราสามารถทะลุออกได้อ๋อ มา เดี๋ยว เจ้าพวกผีทั้งหลายแหละมันก็จะมาแล้วนะครับผม ทำไมเขาเคาะกันรัวๆวะ มันเคาะแล้วมันได้เลยวะ เวียคนอื่นเคาะกูก็เคาะด้วยนะเนี่ยขึ้นที่หนึ่งมาแล้วนะแต่ทำไมยังไม่มีใครมาโอ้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 ปิดตรงนี้สวยแล้วมันไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเหรอ ฝั่งนี้ก็อยู่ได้มั้งเข้ามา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  Come on baby น่าจะไม่มีใครเข้าได้หรอกตรงนี้เรามี2ชั้นอยู่เว้ยเราน่าจะผ่าน ถึงเว็บที่6นะครับผมมันมีถึงคลื่นที่6อะทุกคนเราน่าจะผ่านนะครับผมเอาแล้วมึง เอาออกกันทำไม เนี่ยดูดิมันเอามาใส่แล้วมันก็เอาออกกันโอ้ งง อันนี้ก็ใส่ดีครับพ่อหนุ่ม เอาใส่แล้วมึงก็เอาออกกันเพื่อ ไอ้นี่ก็เอาไปใส่ฝั่งนู้นมันมีไอ้นี่ด้วย M1911 อ่ะ โคตรรัวทุกคน ฝั่งไหนดีวะเนี่ย ข้างในนี่มีคนมีแค่คนเดียวดูดิแล้วมันเอาตรงนี้ออกหมดอ่ะเอาดูดิ มันเอาไปใส่ฝั่งนู้นเพื่อ อะไรครับเนี่ย ซอมบี้อยู่ไหนเอ่ยเรายังไม่ได้เจอเลยอาจจะอยู่ในนี้ให้รอดเลยเหรอเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้คือขั้นตอนการสำรวจนะครับผมไม่ใช่ล่าซอมบี้แล้วนะครับคนหรือซอมบี้วะนะอ๋อคนนี่ว่ะ แล้วก็ตกใจ แล้วเราก็ซัดไปเต็มแม็กเลย ไปลูกพ่อ ตอนนี้คือขั้นตอนการไล่ล่าแล้วนะครับผม มาเลย ฝั่งไหนมีอีกครับฝั่งไหนมีอีก ฝั่งไหนมีอีกขอดูหน่อย เสียงอะไรอยู่ด้านซ้ายจึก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 อยู่เนี่ย เฮ้ย solo queue ได้เฉย <laughs> ดีใจอีก solo queue ได้ตรงนี้ก็ขอ70แต้มแล้วก็ซื้อกระสุนนะจ๊ะ เอาทำไมผมยังไงนี่ไม่ได้อ่ะ ทำไมผมซื้อปืนกระบอกใหม่ไม่ได้อ่ะเมื่อกี้ ขอแล้วกัน ไอตัวนี้อ่ะอันตรายเลย My God อันตรายมากอันตรายมากทุกคน พวกนี้มันเร็วอ่ะเป็นไงอ่ะ โดน MK11 พี่เข้าไป ปัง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 ดอกแล้ว65โดนเข้าไปดิ ตอนนี้เราบัวล้างผ่านแล้วทุกคนไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น แต่ยิงไม่ค่อยโดนอีกอย่างเดียว ยิงไม่ค่อยโดนนะครับผม กระบอกที่5นะครับผม ไรเฟิลเรามาแล้ว โอ้ ขอหน่อยขอหน่อยแล้วกันจังหวะนี้ขอสาดกระสุนแบบบูร่างผ่านกันหน่อยแล้วกันนะครับผม ขอสาดกระสุนหน่อย เฮ้ยตัวนี้น่ากลัวตายไปพ่อหนุ่ม ขึ้นที่4แล้วยังจะมาเร็วจังอ่ะมาเร็วจังอ่ะมาเร็วจังอ่ะ งอเป็นไงอ่ะเฮ้ย โอ้ตกใจหมด ตกใจหมดฮะ กระสุนออกมาเยอะๆ มีไม่อั้นมีไม่อั้นกระสุนนะ หมดแล้วเหรอต่อไปก็จะเป็นคลื่นที่4นะครับผมคือตอนนี้ฝั่งเรานี่คือแบบ สุดยอดมากอะ ไม่ก็ คลื่นยักษ์มาแล้ว เพิ่งยิงนะครับเปลืองกระสุนเปลืองกระสุน นี่ยิงเลยตัวนี้อ่ะต้องเอามันก่อนเลยไอตัววิ่งแบบนี้ เชี่ย ตัวอะไรเนี่ยโอ้ my god ผมชักกระสุน มันก่อวะ โอ้ my god วิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไม่สนแล้ว เอาแล้วมึงไม่ทำอะไรกูด้วยเอา <laughs> กูยิงมึงอ่ะเอาดิ ผมเข้าด้วยผมเข้าด้วยใครยอมรับปฏิเสธอะไรวะเนี่ยผมไม่ทำอะไรครับผมไม่ทำอะไร my god กีกับตุยทุกคนโคตรไอเนี่ยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรวะโคตรถึกอ่ะ โคตรถึกโคตรถึก ใครเข้ามาวะเนี่ย เข้ามากันเยอะจัด เนี่ยไอตัวเนี้ย มันถึกมากอ่ะเนี่ยมันยิงไม่เข้าเลยอ่ะเอามีดออกไปฟันได้ป่าวะ เดี๋ยวผมต้องแอบออกมาฝั่งนี้มั้ย ยิงไม่โดนวะ ไอ้หนุ่มขึ้นไปทำไรเอ็งขึ้นไปทำไร เอ็งลงมาได้แล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยใครมันวิ่งมาวะ อู้อู้เข้าก่อนผมเข้าก่อน ใครวิ่งมาวะเมื่อกี้เนี่ยยัง น่ากลัวเลย ออกไป ออกไปเรา ต้องออกมาด้วยกัน กูสู้มึงอะ สู้มึงอะ ทำอะไรกูไม่ได้อะ มึงทำอะไรกูไม่ได้อะกูบอกแล้ว โหมีแต่ตัวน่ากลัวว่ะมีแต่ตัวน่ากลัวเวทมนต์เครื่องมือกระสุนรักษา ซื้อ105ไม่ซื้อรักษา แล้วทำไมมันซื้อไม่ได้อะมันบั๊กเหรอ ตอนนี้ผมเลือดผมเหลือ59อ่ะผมจะตุยแล้ว เสียงลูกซองใครวะ คุณหนังแน่น ตุยไป โอ้โหมีดทีเดียว ผมตุย โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับแมปนี้ทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมก็ผมมองว่าสนุกเลยนะครับผมมาเล่นคนเดียวก็สนุกได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย